16 ความไม่เท่าเทียมในหนังเรื่องวิมานหนามสวัสดีครับผมน็อตบ้านกูเองครับล่าสุดเนี่ยผมเพิ่งไปดูหนังเรื่องวิมานหนามมาแล้วก็การโปรโมทของเขาเนี่ยมันจะดูเหมือนเป็นหนังที่เกี่ยวกับคู่รัก LGBT ใช่ไหมที่แต่งงานกันไม่ได้
ทางกฎหมายคุณกับผู้ตายก็เหมือนเป็นเพื่อนกันอะ
ทำให้แบบสมบัติมันตกไปเป็นของแม่เมื่อแฟนเขาตายใช่ไหมแต่ว่าพอไปดูแล้วจริงๆเนี่ยเฮ้ยมันไม่ได้พูดแค่ประเด็นของเรื่อง LGBT แต่งงานกันไม่ได้นะซึ่งทุกวันนี้มันก็แต่งกันได้แล้วแหละสมรสเท่าเทียมเพิ่งจะผ่านนะก็เรียกได้ว่า timing ของหนังเนี่ยช้าไปนิดนึงนะ
ต่อให้กฎหมายสมรสเท่าเทียมกันออกมา ก็ช่วยไม่ได้ เพราะกฎหมายมันไม่มีผลย้อนหลัง
แต่ว่าไม่ใช่ประเด็นเดียวที่ในหนังเขาเล่าครับวันนี้เราจะเลยพามาดู 16 ความไม่เท่าเทียมในหนังเรื่องวิมานหนามนะครับโอเคก่อนจะไปฟังทั้ง 16 ข้อเนี่ยก็ขอแจ้งเตือนไว้ก่อนว่าอันนี้จะมีสปอยเนื้อหานะเพราะว่าเราจะพูดไปเลยว่ามันจะมีความไม่เท่าเทียมในด้านอะไรบ้างถ้าใครยังไม่ดูก็ไปดูกันมาก่อนเนาะหรือถ้าใครสะดวกใจจะฟังแล้วก็ไปดูจริงด้วยก็ฟังได้เลยนะ ความไม่เท่าเทียมที่1เนี่ยก็คือเป็นเรื่องของเพศนั่นแหละเนาะที่เริ่มมาเนี่ยตัวละครก็จะทำธุรกิจร่วมกันใช่ไหมเป็นสวนทุเรียนทำกันมาตั้ง5ปีนะกว่าจะออกดอกออกผลพอใกล้จะออกปุ๊บเป็นไงตัวละครที่ชื่อเสกเนี่ยก็เป็นแฟนกับตัวละครที่ชื่อทองคำเนาะก็หัวฟาดตาย ตอนไปที่โรงพยาบาลเนี่ยเสกเนี่ยจะเป็นจะตายอยู่แล้วคือมีเลือดคั่งในสมองเนาะแต่ว่าทองคำไม่สามารถเซ็นได้เพราะว่าไม่ได้เป็นอะไรกันในทางกฎหมายแน่นอนแหละว่าในทางโลกเขาเป็นแฟนกันจริงๆนะตัวทองคำเนี่ยก็พยายามจะถกกางเกงให้ดูนะว่าเอ้ยตะเกียเราเพิ่งไปเอากันมาเองนะหมอหมอให้ผมเซ็นเถอะขอร้องอะไรเงี้ยนะสุดท้ายก็เซ็นไม่ได้นะในหนังเนี่ยคือจะทำให้เห็นชัดเลยว่าใบที่มาหาหมอเนี่ยแล้วให้เขียนว่าคุณเป็นใครกับผู้ป่วยเนี่ยก็คือเขาเขียนเลยว่าแฟนและขีดทิ้งแล้วก็ต้องเขียนว่าเพื่อนอันนี้คือเป็นจุดที่ทำให้แบบเราเห็นภาพชัดนะว่าพอเพศอื่นๆไม่สามารถสมรสกันได้เนี่ยก็จะเกิดปัญหาแบบนี้เนาะความไม่เท่าเทียมที่2ที่เปิดเผยมาในเรื่องเนี่ยก็คือเนื้อเรื่องเนี่ยมีการบอกว่าตัวเสกเนี่ยก็คือที่เนี่ยที่จริงแล้วเป็นของพ่อเขาแต่ว่าก็ต้องเอาที่ไปจำนองเพราะว่ามีที่แต่ไม่มีเงินและสุดท้ายแล้วเนี่ยลูกหลานอย่างเสกเนี่ยก็คือต้องจ่ายดอกไปเรื่อยๆจ่ายดอกไปเรื่อยๆเพื่อที่จะได้มีพื้นที่ทำกินอยู่ในที่ของพ่อตัวเองตัวละครทองคำที่แสดงโดยคุณเจฟ ซาเตอร์เนี่ยก็ขายบ้านที่เชียงใหม่มาโปะให้
ขอบคุณนะพี่ที่อดทนกันมาได้ เดี๋ยวผมจะรีบเก็บเงินมาจ่ายงวดสุดท้ายให้พี่ ที่ดินนี้มันจะได้เป็นชื่อพี่สักที
แต่ว่าในการที่เพิ่งไปไถ่ที่คืนมาเนี่ยชื่อเนี่ยดันเป็นของเสกทำให้ทองคำเนี่ยไม่ได้มีชื่ออะไรทางเอกสารเลยแต่งงานก็แต่งงานกันไม่ได้ด้วยเพราะว่าตอนนั้นสมรสเท่าเทียมยังไม่ผ่านนะมองแวบแรกเราเห็น layer อะไรเราเห็น layer ว่าเฮ้ยไม่แฟร์กับทองคำเลยเนาะทองคำอุตส่าห์ขายบ้านเพื่อมาซื้อที่ตรงนี้แต่ layer ที่2เราเห็นสถานะทางสังคมนะว่าเป็น LGBT เหมือนกันเนี่ยแต่คนนึงเนี่ยอยู่ที่แม่ฮ่องสอนส่วนคนนึงเนี่ยอยู่ที่เชียงใหม่คนที่เชียงใหม่เนี่ยมีทุนทรัพย์ในการจะมาไถ่ที่คืนได้มากกว่าเพราะว่าเกิดมาในครอบครัวที่พร้อมกว่าโอเคแหละอาจจะไม่ใช่คนรวยอาจจะไม่รู้เป็นคนชนชั้นกลางไหมแต่มีบ้านอยู่ที่เชียงใหม่นะแต่อย่างน้อยอาจจะเป็นชนชั้นกลาง ค่อนล่างก็เป็นไปได้นะและอีกอย่างหนึ่งก็คือ character ของทองคำเนี่ยก็จะมีความรู้จักโซเชียลมีเดียมากกว่านะไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์ที่เขาใช้เขาจะใช้ iPhone ต่อให้จะไม่ใช่ iPhone 15 แต่ว่าก็ยังใช้ iPhone ตุ้มหูใช่ไหมแฟชั่นต่างๆตุ้มหูที่เจาะต่างๆหรือเครื่องแต่งกายเนี่ยแม้ว่าจะไม่ใช่ของที่แพงแต่ว่าก็เห็นได้ชัดเลยว่าตัวละครทองคำเนี่ยมีรสนิยมกว่าชาวบ้านบนดอยของแม่ฮ่องสอนนะก็เป็นความไม่เท่าเทียมที่2ที่แม้แต่ตัวละครที่ไม่ได้รวยก็ยังมีโอกาสมากกว่าตัวละครที่จนความไม่เท่าเทียมที่3ก็คือเรื่องของการเกิดนะก็คือเป็นเรื่องของบุญคุณนะการที่พ่อแม่เนี่ยให้เกิดมาแล้วใช่ไหมของทุกอย่างก็ควรจะเป็นของพ่อแม่เมื่อลูกจากไปหรือหลายๆคนเมื่อลูกยังไม่จากไปพ่อแม่บางคนยังยึดถือว่าเป็นทรัพย์สมบัติด้วยซ้ำไปซึ่ง ในเรื่องเนี่ยก็จะมีการถกเถียงกันของตัวละครแม่กับตัวละครทองคำเนี่ยเถียงกันว่าเฮ้ยแหวนที่เสกใส่ซึ่งมันเป็นแหวนมั่นแหวนแต่งงานกันของ2ตัวละครของเสกกับของทองคำนะแต่ว่าเมื่อเสกตายแม่ก็เอาแหวนมาใส่นะทองคำเนี่ยก็วันหนึ่งก็ทนไม่ไหวนะไปแอบจะดึงแหวนแม่ตอนกลางคืนเลยในทางของมุมแม่เนี่ยก็รู้สึกว่าเฮ้ยนี่มันคือ ที่ของลูกกูใช่ไหมบ้านของลูกกูเตียงนอนของลูกกูและนี่คือแหวนของลูกกู
แต่นี่เป็นของลูกกูมึงเจาะจมูกเป็นควายอย่างเงี้ยมึงถึงพูดอะไรไม่เข้าใจไง
แต่ในขณะที่มุมมองของทองคำเนี่ยก็รู้สึกว่าเตียงเนี่ยบ้านเนี้ยกูนอนกับลูกมึงมาทุกคืนเนี่ยมันเป็นของกูเตียงเนี่ยกูเป็นคนซื้อโซฟาเนี่ยกูเป็นคนซื้อแหวนเนี่ยมึงทำอย่างกะมันออกมาพร้อมกับลูกมึงงั้นแหละแต่ลูกมึงเนี่ยเพิ่งซื้อเมื่อไม่นานนี้เองมันไม่ใช่ของมึงแม้มันจะเป็นของของลูกมึงก็ตามแม่ก็บอกว่ากูเนี่ยเลี้ยงลูกมาตั้ง30ปีมึงบอกว่ามึงไถ่ที่มา5ปีอย่างนั้นเหรอมันก็แค่5ปีของกู30ปีในมุมของทองคำก็บอกประมาณว่าแบบลูกเนี่ยมันก็ไม่มีสิทธิ์เลือกเกิดไหมตรงนี้ก็เป็นหนึ่งในความไม่เท่าเทียมเนาะซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นประเด็นเซนซิทีฟเนาะที่หลายคนอาจจะมองแตกต่างกันว่าที่เราเกิดมาเนี่ยมันเป็นบุญคุณของพ่อแม่ไหมซึ่งถ้าเป็นครอบครัวชนชั้นล่างหน่อยเนี่ยมันก็จะพยายามสร้างบรรทัดฐานทางสังคมให้ใช่คือบุญคุณเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าเขาไม่มีหลักนี้ไว้ยึดเหนี่ยวลูกหลานเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นต่างคนตัวใครตัวมันตัวเขาก็ไม่ได้มีสวัสดิการรัฐที่ดีมากพอเขาก็ต้องยึดให้ลูกหลานมาช่วยดูเขาถ้าเกิดเขาไม่ยึดแก่นหลักว่านี่คือบุญคุณแล้วใครจะดูแลเขาถ้าเกิดอยู่อย่างตัวใครตัวมันได้แต่ว่าในครอบครัวที่พ่อแม่ดูแลตัวเองได้หรือสามารถวางแผนดูแลตัวเองได้แล้วเนี่ยก็ไม่อยากให้ไปยึดถึงบุญคุณกับลูกกันเนาะเพราะไม่งั้นท้ายแล้วมันก็คือความไม่เท่าเทียมที่ฝ่ายหนึ่งเนี่ยสามารถเลือกที่จะมีลูกได้แต่อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยไม่สามารถเลือกที่จะมีพ่อแม่ได้เนาะความไม่เท่าเทียมที่4ที่โผล่มาในเนื้อเรื่องนะครับนั่นก็คือเรื่องของโรงพยาบาลที่ห่างไกลเนาะจะเห็นเลยว่าตอนแรกเนี่ยตัวละครเสกเนี่ยก็คือหัวลงฟาดพื้นใช่ไหมไปโรงพยาบาลปุ๊บแต่กลายเป็นว่าคนที่เซ็นเนี่ยเป็นทองคำไม่ได้จำเป็นต้องให้แม่มาเซ็นซึ่งโหแม่อยู่บนดอยเลยการที่จะลงมาได้เนี่ยต้องใช้เวลา3ชั่วโมงในขณะที่ถ้าเกิดเราเป็นคนที่อยู่ในเมืองเนี่ยโอ้โห ใกล้ๆแค่นี้นิดเดียวนะแต่แม่งเสือกรถติดอีกก็อาจจะมีเป็นชั่วโมงเหมือนกันแต่ไม่ถึง3ชั่วโมงนึกออกไหมมันคือความไม่เท่าเทียมที่ไม่สามารถเข้าถึงหลักพื้นฐานของการมีชีวิตอยู่นั่นคือการเข้าหาสาธารณสุขได้นะซึ่งอันนี้คือแค่ความห่างไกลของโรงพยาบาลนะแต่ว่ายังไม่พูดถึงความเจริญที่ไม่เข้าถึงอีกนั่นก็คือเรื่องของการเดินทางนะก็คือคนบนดอยเนี่ยต้องเดินทางด้วยอะไรสักอย่างของตัวเองถ้าไม่ได้มีรถกระบะก็ต้องมีมอไซค์ถ้าไม่ได้มีมอไซค์มึงต้องหาทางโบกรถให้ได้นะซึ่งมันเกิดขึ้นในเรื่องนะกับการที่รถเนี่ยเอาไปส่งเสกแล้วแม่ไม่มีหมูก็เลยต้องขับมอไซค์ลงไปส่งแม่นั่นเองนะแล้วก็ในเรื่องเนี่ยก็จะมีฉากที่ทองคำฝนก็ตกรถก็เสียแล้วทุเรียนที่ไร่ก็กำลังจะพังถ้าไม่รีบกลับไปโยงเชือกแต่สุดท้ายรถพังทำไงต้องเดินฝ่าฝนระยะไกลแล้วก็ต้องหารถโบกให้ได้หรือแม้แต่ถนนหนทางที่ทำให้เดินทางสะดวกก็จะเห็นเลยว่าตอนขับมอไซค์ลงมาเพื่อไปโรงพยาบาลเนี่ยโห พื้นเป็นหลุมเป็นบ่อมีน้ำนองไม่มียางมะตอยหรือไม่มีแม้แต่หินกรวดอะไรเพื่อทำให้เดินทางสะดวกได้สักนิดเดียวด้วยซ้ำไปนะครับประเด็นความไม่เท่าเทียมที่5ก็คือประเด็นของเรื่องอุปกรณ์นะพอโรงพยาบาลไกลมันทำให้เห็นว่าเอ้ยนอกจากโรงพยาบาลไกลนอกจากไม่มีรถสาธารณะให้ใช้นอกจากไม่มีพื้นยางมะตอยให้ขับรถแล้วเนี่ยของก็มีไม่พร้อมนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องรถยนต์ส่วนตัวรถทุกคันเนี่ยมันจะดูผุๆพังๆหมดเลยไม่มีรถใหม่ๆเลยนะจะมีรถใหม่ๆแค่ช่วงท้ายที่มีตังแล้วอ่ะนะแล้วก็จะเห็นว่า รถเข็นที่แม่นั่งเนี่ยเป็นไงเป็นรถที่ใช้เข็นมา20ปีแล้วทำให้ส่งผลกดทับกันไปเรื่อยๆนั่นก็คือภาครัฐเนี่ยไม่สามารถดูแลผู้สูงอายุในไทยได้มันทำให้เขาต้องใช้รถเข็นมา20ปีมันทำให้เมื่อต้องมีรถเข็นก็ต้องมีคนเข็นมันทำให้ตัวละครหมูเนี่ยต้องเป็นคนที่เข็นแม่ดูแลแม่ที่ขาเสียมาตลอด20ปีซึ่งก็ไม่รู้อีกว่าขาที่แม่เสียเนี่ยมันเสียมาเพราะเสียจริงๆหรือมันเสียมาเพราะการรักษาที่ไม่สามารถเข้าถึงได้ด้วยซ้ำไปนะกดทับกันเป็นทอดๆว่าสุดท้ายแล้วตัวละครหมูก็ต้องมาคอยดูแลแม่ที่ขาเสียด้วยรถที่มันไม่สามารถมีไฟฟ้าเลื่อนได้ด้วยตัวเองก็จะต้องเข็นกันไปแบบนี้มันทำให้หมูเนี่ยก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยกูมีบุญคุณกับมึงหรือเปล่าหรือตัวแม่เนี่ยก็รู้สึกว่ากูเก็บมึงมาเลี้ยงกูต่างหากที่มีบุญคุณต่อมึงอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นแบบกดทับกันไปกันมาแต่ต้นเหตุมันมาจากว่าประเทศเรามันไม่สามารถ support คนนอกเมืองได้ดีขนาดนั้นมันเลยทำให้สุดท้ายแล้วคนมันโทษกันเองว่าเฮ้ยลูกเนี่ยต้องดูแลพ่อแม่เฮ้ยแม่เนี่ยต้องดูแลลูกแต่ถ้าเกิดสวัสดิการรัฐทั่วหน้ามันดีมากพอเนี่ยการโทษกันของประชาชนเนี่ยมันก็จะน้อยลงนะครับต่อไปเป็นความไม่เท่าเทียมเรื่องที่เกิดตรงไหนคุณก็มีอาชีพอยู่ตรงนั้นผมเนี่ยเกิดในกรุงเทพนะผมก็รู้สึกว่าประเทศไทยก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นผมก็เลือกได้แค่บางอาชีพที่มันจะอยู่รอดได้จริงๆนะแต่ว่าผมก็ยังมีตัวเลือกที่จะเข้าถึงการศึกษามีตัวเลือกที่จะเข้าหาแหล่งทำงานที่ตรงสายได้มากมายก่ายกองนะแต่ว่าในขณะที่คนที่เกิดอยู่บนดอยแบบนั้นเนี่ยเขามีอาชีพเดียวที่ให้เลือกนั่นคือปลูกผักขายเพราะไม่สามารถมีอาชีพอื่นได้แล้วถ้าเกิดเขาอยู่บนนั้นเป็นการไม่เท่าเทียมที่ตัดโอกาสทางจินตนาการทางความคิดของคนเราไปเลยว่าคนเราสามารถเป็นอะไรได้มากกว่าที่ตัวเองรู้ว่าจะเป็นได้ถ้าเกิดคุณอยากจะทำอาชีพอื่นเนี่ยคุณต้องเข้าไปในเมืองให้ได้ซึ่งมันเป็นปัญหาของความไม่เท่าเทียมเรื่องการกระจายความเจริญนะก็คือทุกอย่างเนี่ยมันกระจุกมาอยู่แค่ที่กรุงเทพซึ่งอย่างที่หลายคนอาจจะไม่รู้ว่าคน 60% ในกรุงเทพเนี่ยเป็นคนต่างจังหวัดทั้งประเทศเนี่ยมันไม่มี งานการรองรับมากพอจนหลายๆคนเนี่ยต้องเลือกที่จะไหลเข้ามาในกรุงเทพแม่ฮ่องสอนเองอาชีพอื่นๆที่เราเห็นเนี่ยเราก็จะเห็นว่าโรงพยาบาลอย่างที่บอกว่าตอนแรกเป็นไงต้องเดินทางไป3ชั่วโมงนะนั่นแปลว่าไม่ใช่ชีวิตของคนบนดอยมันเป็นชีวิตของในตัวเมืองแม่ฮ่องสอนแล้วมันถึงจะมีโรงพยาบาลมันถึงจะมีศาลใช่ไหมที่ตัวละครไปสู้คดีกันนะมันก็ไม่ใช่ชีวิตบนดอยอยู่ดีนั้นแปลว่าการที่เราเกิดตรงนั้นปุ๊บเราต้องขวนขวายมากกว่าคนอื่นที่จะมีชีวิตที่ดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นมาหาที่ทำกินในเมืองแม่ฮ่องสอนให้ได้ไม่ว่าจะเป็นมาหาที่ทำกินในเมืองให้ได้หรือแม้แต่คนไทยเองที่เกิดอยู่ในประเทศโลกที่3ที่ต้องขวนขวายตัวเองให้ออกนอกประเทศให้ได้อะไรแบบนั้นนั่นคือความไม่เท่าเทียมของถิ่นที่เกิดนั่นเองนะนอกเหนือจากอาชีพว่าคุณทำได้แค่เพาะปลูกเนี่ยมันส่งผลไปถึงอาหารการกินด้วยซ้ำไปว่าถ้าเกิดคุณมีอาชีพเดียวนั่นคือการเพาะปลูกแปลว่าตรงบริเวณนั้นเนี่ยมันก็มีแต่อาชีพการเพาะปลูกนึกออกไหมนั่นแปลว่าคุณไม่มีเนื้อหมูให้กินด้วยซ้ำมันจะมีฉากที่ตัวละครหมูเนี่ยได้จับเนื้อหมูอย่างดีใจนะว่าเนี่ยฉันได้กินหมูแล้วเอาเนื้อหมูมานาบหน้าหน่อยซิเย็นดีอะไรเงี้ยเมื่อชุมชนชุมชนหนึ่งเนี่ยมีอาชีพให้เลือกอยู่อาชีพเดียวเนี่ยนั่นแปลว่าต่อให้คุณจะหาเงินจากการซื้อผักได้ถ้ามันมากพอก็อาจจะหาเนื้อหมูได้มั้งแต่ว่ามันคงจะไม่ได้มีอะไรที่ได้กินมากกว่านั้นเช่นหม่าล่าชาบูปิ้งย่างสปาเกตตี้สเต็กหมูกรอบที่เราคิดว่าแม่งหายากแล้วบนนั้นแม่งอาจจะโคตรหายากหรืออาจจะไม่มีเลยก็ได้เพราะว่าทุกคนในทำเลตรงนั้นเนี่ยปลูกผักความไม่เท่าเทียมที่7นะครับนั่นคือเรื่องของความไม่เท่าเทียมทางศาสนานะในเรื่องเนี่ยตัวละครทองคำเนี่ยเหมือนแพ้หมูแล้วเพราะว่าเราเป็นแค่แฟนของลูกเขาแต่ว่าหมูเนี่ยเป็นลูกบุญธรรมนะอยู่ใช้ชีวิตมากับแม่นานกว่าเพราะฉะนั้นก็มีแนวโน้มที่แม่เนี่ยจะยกที่ให้หมูมากกว่านั่นเองนะครับ
สุดท้ายคนที่แม่เขารักแล้วก็ไว้ใจ ก็คือกู
ทำให้ตัวทองคำเนี่ยต้องหาเหลี่ยมที่ตัวเองเหนือกว่านั่นคือตัวละครแม่เนี่ยจะมีความเชื่อเรื่องของ spiritual เรื่องของศาสนามากเป็นพิเศษนะทำให้ตัวทองคำเนี่ยเห็นแง่เหลี่ยมว่าเฮ้ยแบบนี้เราก็มีเรื่องที่เหนือกว่าหมูนั่นก็คือฉันสามารถบวชให้แม่ได้
ผมขอบวชให้แม่แทนพี่เสก ขอผมเป็นลูกชายแม่อีกคนนะ
นี่คือความไม่เท่าเทียมทางด้านศาสนาว่าเฮ้ยในขณะที่มีภิกษุแต่ทำไมในไทยไม่มีภิกษุณี ในขณะที่ทางรากศาสนาจริงๆแล้วเนี่ยมันมีภิกษุณีที่ผู้หญิงสามารถบวชได้ด้วยแต่พอมันมากระจายต่อมาถึงประเทศไทยแล้วเนี่ยมันกลายเป็นว่าเข้าสู่การ develop ของชายเป็นใหญ่ทำให้มีแค่ผู้ชายที่บวชได้มันทำให้ทางศาสนาเนี่ยผู้ชายมีแต่ได้ผลประโยชน์นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลาบวชได้ในขณะที่ผู้หญิงไม่สามารถลาบวชได้หรือหลายๆองค์กรไม่สามารถพักฟื้นจากการทำคลอดได้ด้วยซ้ำไปเนาะหรือในสมัยใหม่เนี่ยก็จะมีลากไปถึงเรื่องของไม่สามารถลาไปผ่าตัดแปลงเพศได้ผ่าตัดศัลยกรรมได้อะไรอย่างนี้ในขณะที่ผู้ชายสามารถลาบวชได้แล้วทำไมศาสนาถึงเหนือกว่าสิ่งอื่นในเมื่อมันเป็นการทำเพื่อตัวเองเหมือนกันใช่ไหมมันไม่ได้บวชเพื่อองค์กรซะหน่อยนึกไหมแต่ว่าบวชเพื่อตัวเองบวชเพื่อครอบครัวใช่ไหมหลายๆอย่างการลาพักฟื้นเพื่อคลอดลูกเนี่ยมันก็คือการทำเพื่อครอบครัวเหมือนกันซึ่งลาคลอดเนี่ยแน่นอนว่า กฎหมายทุกวันนี้สามารถทำได้แต่ตอนแรกเนี่ยมันไม่ได้นะแต่ว่าผู้หญิงเนี่ยเรียกร้องให้สามารถลาคลอดได้นั่นเองนะครับเพราะนั้นไอ้พวกชายแท้ที่มันบอกว่าแบบเฟมินิสต์มันนั่นนู่นนี่แบบทำไมไม่เรียกร้องให้ผู้ชายบ้างเลยอันนี้ไม่จริงนะครับเพราะว่าเฟมินิสต์เนี่ยเรียกร้องหลายๆเรื่องแม้แต่ชั่วโมงการทำงานที่ต้องมีวันหยุดนะอันนี้เฟมินิสต์ก็เป็นคนเรียกให้นะเพราะนั้นอะไรที่พอจะเท่าเทียมกันได้เนี่ยเราควรจะผลักดันให้เท่าเทียมกันแม้แต่เรื่องของศาสนานะว่าเฮ้ยควรจะได้ลาบวชได้เหมือนกันไหม ต่อให้มึงจะไม่ได้เรียกว่าเป็น บวชพระเหมือนกันแต่อาจจะแบบให้กูบวชชีก็ได้อะไรเงี้ยมันไม่มีนะ หรือแม้แต่องค์กรสงฆ์ในไทยเนี่ยโหทำไมประเทศไทยมันถึงเป็นรัฐที่ใช้พุทธเป็นหลักขนาดนี้แน่นอนว่ามันต้องมีองค์กรที่เป็นเครือใหญ่และสามารถมีเม็ดเงินที่มาผลักดันพุทธศาสนาแบบเนี้ยเม็ดเงินตรงนั้นอ่ะสุดท้ายมันไปกองที่ใครมันก็กองที่ผู้ชายเพราะผู้หญิงไม่สามารถบวชได้ความไม่เท่าเทียมที่8คือเรื่องความไม่เท่าเทียมของทุนนิยมคือทุนนิยมไม่สามารถไหลไปถึงคนตรงนั้นได้เพราะว่ามันมีเหตุการณ์ที่ตัวละครอย่างโหมเนี่ยพยายามจะเอาใจแม่โดยการพาแม่นั่งรถไปไกลเลยเพื่อที่จะไปเข้ามินิบิ๊กซีแล้วบอกว่าพาแม่มาห้าง ซึ่งตรงเนี้ยผมเห็นใน Twitter นะก็คือจะมีคนบอกว่าไม่ make sense เลยแบบมันดูเกินจริงมากที่ตัวละครมามินิบิ๊กซีแล้วบอกว่ามาห้างมันเป็นไปไม่ได้ที่คนเราจะคิดแบบนั้นนั่นแหละคือหนึ่งในความไม่เท่าเทียมที่ทุนนิยมมันมาใกล้ตัวคุณแต่มันไม่ได้มาใกล้เขาทำให้คุณเนี่ยไม่สามารถเข้าใจเขาได้เลยว่าเฮ้ยมึงจะบ้าเปล่ามินิบิ๊กซีมันจะเรียกว่าห้างได้ยังไงในขณะที่ตัวละครเนี่ยแบบนั้นเนี่ยใกล้เคียงคำว่าห้างที่สุดแล้วที่เขาพอจะจินตนาการออกนั่นเองนะแล้วก็ยิ่งด้วยความที่ความเจริญมันกระจุกแค่ในกรุงเทพเนี่ยมันทำให้ทุนนิยมเนี่ยมีความจำเป็นน้อยที่ต้องไหลออกไปสุดท้ายแล้วคนต่างจังหวัดมันก็ไหลเข้ามาในกรุงเทพอยู่ดีการที่จะเปิดสาขาเพิ่มเนี่ยมันก็เปิดสาขาเพิ่มในกรุงเทพหรือเปิดสาขาเพิ่มในเมืองในหัวเมืองใหญ่อยู่ดีเพราะนั้นมันยิ่งเป็นภาพชัดที่ทำไมเราถึงต้องกระจายความเจริญนะเพราะว่าสุดท้ายแล้วมันไม่ใช่แค่ประชาชนเดือดร้อนนะแต่ว่าแม้แต่คนที่มีทุนเองด้วยก็ตามเนี่ยคุณก็ไม่สามารถใหญ่ไปได้มากกว่าในเมืองนะโอเคแหละว่ามันก็โคตรใหญ่แล้วในเมืองคุณก็กินกันแบบว่าสนุกสนาน happy เงินทองเยอะแยะแล้วแต่ว่าสุดท้ายแล้วคุณจะสามารถใหญ่ได้กว่านี้นะถ้าประเทศมันกระจายความเจริญไปได้มากกว่านี้นะเพราะนั้นถ้าเกิดทุนนิยมในไทยมันอยากทำให้สามารถเก็บเงินได้กว้างกว่านี้ความเจริญมันก็ต้องกระจายไปมากกว่านี้อยู่ดีเหมือนกันนะต่อมานะครับความไม่เท่าเทียมเรื่องที่9นั่นคือความไม่เท่าเทียมของการศึกษานะเราจะเห็นว่าหลายๆตัวละครเนี่ยจะมีการสะกดชื่อตัวละครหมูเนาะไม่ว่าจะเป็นของตัวละครทองคำหรือตัวละครแม่เนาะที่จะสะกดคำว่าหมูเป็นสระโอหอหีบมอม้าจัตวาซึ่งความจริงแล้วเนี่ยถ้าเกิดจะสะกดคำว่าหมูเนี่ยมันจะมีแค่หอหีบหอมอโอหมู ใช่ไหมหรือว่าถ้าเกิดจะกลัวสับสนแล้วสะกดไม่ถูกต้องตามหลักภาษาเนี่ยก็แค่ตัดหอหีบออกและเติมไม่จัตวามอโอโมไม่จัตวาหมูถ้าหอมอโอไม่จัตวาเนี่ยมันเป็นการซ้ำซ้อนที่ไม่ถูกรูปการศึกษาไทยนะมันก็เหมือนกับคำว่าหอรออีหลีอ่ะหลีสาวไงหอรออีหลีแต่คุณใส่ไม่จัตวาและบอกว่ามันอ่านว่าหลี มันไม่ได้เนอะไหมหอมออีหมีแต่ถ้ามออีมีไม่จะตวาหมีใช่ไหมเป็นแบบนั้นนั้นมันเป็นเรื่องของสะกดคำตั้งแต่ตอนเขาตั้งชื่อมันเป็นการสะกดคำที่ผิดตั้งแต่ใบเกิดอ่ะนั่นแปลว่าอะไรแปลว่ามันอาจจะเป็นเรื่องความไม่เท่าเทียมของการศึกษาที่เข้าไม่ถึงหรือเปล่ามันถึงทำให้มีการสะกดชื่อผิดแบบนั้นนะก็ไม่แน่ใจว่าอันนี้เป็นความจงใจของเนื้อเรื่องไหมเนาะที่จงใจให้ตัวละครสะกดผิดแต่ว่ามันก็ทำให้เห็นว่ามันคือการไม่เท่าเทียมกันทางด้านการศึกษานั่นเองความไม่เท่าเทียมเรื่องที่10นะครับนั่นก็คือความไม่เท่าเทียมเรื่องเพศหญิงนั่นเองนะครับเพศหญิงในเรื่องเนี่ยก็คือตัวละครโหมเนาะที่เนื้อเรื่องเนี่ยได้คลายปมมาว่าเขาเนี่ยที่จริงเนี่ยอยากจะเข้ามาทำงานในเมืองแต่สุดท้ายแล้วรักกับเสกทำให้ต้องเชื่อคำผู้ชายที่ผู้ชายจะออกไปทำงานแล้วตัวเองเนี่ยก็ต้องตัดอนาคตตัวเองในการเข้ามาทำงานในเมืองเพื่อดูแลแม่ของผู้ชายยุคหนึ่งมันเคยเป็นภาพชัดของสังคมว่าผู้หญิงเนี่ยต้องเป็นคนที่ดูแลบ้านนะต้องทำงานบ้านต้องเป็นคนเลี้ยงลูกหรือแม้แต่กระทั่ง เลี้ยงพ่อแม่แฟนนะหลายๆสังคมผู้หญิงก็ไม่มีความเท่าเทียมมากพอที่จะสามารถกระโดดออกไปใช้ชีวิตในแบบของตัวเองได้นะครับซึ่งโอเคแหละว่าถ้าเกิดคุณมองผ่านเลนของคนเมืองเนี่ยคุณก็จะเห็นว่าเฮ้ยไม่จริงโอ้โหผู้หญิงทุกวันนี้เป็นไงแต่งตัวสวยเป็นดาราเป็นเน็ตไอดอลได้เงินง่ายกว่าผู้ชายเยอะแยะไปทำงานกันสบายหรือบางอาชีพแม่งมีแต่ผู้หญิงทำผู้ชายไม่ได้ทำด้วยซ้ำไปอะไรเงี้ยมันเป็นแค่มุมมองของเลนของในเมืองนะแต่ว่าถ้าเราดูออกไปนอกเมืองหรือย้อนประวัติศาสตร์กลับไปเนี่ยหลายๆอย่างที่ผู้หญิงเขาสู้มาเนี่ยมันไม่ใช่ทุกวันนี้เขาได้แบบนี้เราเลยควรจะบอกว่าเราเท่าเทียมกันแล้วบางทีที่เขาโกรธที่เขาต้องต่อสู้มันไม่ใช่เพราะว่าทุกวันนี้ได้แบบนี้แล้วเขาเลยสู้แต่มันเป็นเพราะว่าอดีตเนี่ยเขาไม่เคยได้อะไรมาบ้างเขาถึงต้องต่อสู้จนมาถึงทุกวันนี้ต่างหากนะความไม่เท่าเทียมที่11คือความไม่เท่าเทียมของอาชีพเนาะก็คือจะมีความไม่เท่าเทียมเกิดขึ้นตรงที่ตัวละครในต่างจังหวัดเนี่ยอาชีพข้าราชการเนี่ยก็คือจะโดนยกยอเป็นพิเศษว่าเฮ้ยเจ๋งดีมีเกียรตินะก็ในเรื่องเนี่ยหมูเนี่ยต้องการจะยกระดับสถานะทางสังคมตัวเองก็เลยเลือกที่จะแต่งงานกับเป็นปลัดมั้งหรืออะไรสักอย่างหนึ่งอะที่เป็นข้าราชการนะซึ่งตรงนั้นเนี่ยมันเกิดมาจากอะไรมันเกิดมาจากตรงที่ถ้าในเมืองเนี่ยอาจจะไม่ค่อยคิดอย่างนั้นเพราะว่าเราก็รู้สึกว่ามันมีอาชีพอื่นๆที่ได้เงินมากกว่าอะไรเงี้ยมันก็แล้วก็มีอาชีพหลากหลายให้ทำมากกว่าแต่ในขณะที่ถ้าอยู่ตรงพื้นที่ห่างไกลเนี่ยอาชีพข้าราชการเนี่ยมันจะดูเป็นอาชีพที่เฮ้ยมั่นคงเนาะมีสวัสดิการจากภาครัฐที่จะดูแลคนในครอบครัวได้แล้วก็ดูมีเกียรติเพราะว่าอันนึงคือเก็บผักขายเก็บอันนึงคือนั่งทำงานในห้องแอร์มียูนิฟอร์มเท่ๆอะไรเงี้ยนะความไม่เท่าเทียมตรงนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นจากประชาชนโดยตรงนะว่าเฮ้ยทำไมมองอาชีพขายผักกับอาชีพข้าราชการแตกต่างกันนะทำไมคุณไม่ให้ค่าคนเท่ากันจะบอกแบบนั้นก็ยากในเมื่อภาครัฐไม่เท่าเทียมมาตั้งแต่ต้นนะหนึ่งคือไม่ได้ทำให้อาชีพอื่นเนี่ยสุขสบายได้เท่าอาชีพข้าราชการในนอกเมืองนะสองคือ เป็นเรื่องของสวัสดิการทั่วหน้าที่มีอยู่หมวดเดียวในไทยที่ได้สวัสดิการทั่วหน้านั่นคืออาชีพที่เกี่ยวกับข้าราชการนั่นเองนะไม่ว่าจะเป็นรักษาตัวเองรักษาพ่อแม่หรือมีเงินบำนาญหลังเกษียณมีบ้านให้อยู่หลังเกษียณอะไรอย่างเงี้ยสวัสดิการทั่วหน้าแบบนั้นเนี่ยภาครัฐเลือกที่จะทำให้แต่ข้าราชการและกดเงินเดือนให้ต่ำๆเข้าไว้เพราะว่าเมื่อมันมีสวัสดิการที่คนอื่นไม่ได้แต่ข้าราชการได้เนี่ยก็แปลว่าจะมีข้อดีมากกว่าอาชีพอื่นโดยที่ไม่จำเป็นต้องเพิ่มเงินนั่นกลายเป็นว่ากดกันหมดเลยกดประชาชนให้ไม่มีสวัสดิการทั่วหน้าด้วยกดข้าราชการให้ไม่สามารถมีเงินเดือนเยอะๆได้ด้วยข้าราชการคนนึงเนี่ยเงินเดือนหลักพันหรือหลักหมื่นต้นๆอย่างเงี้ยมันไม่ถูกที่เขาจะคอร์รัปชันแต่มันไม่แปลกที่เขาจะคอร์รัปชันเพราะว่าสุดท้ายแล้วความไม่เท่าเทียมนั้นเนี่ยมันก็ส่งต่อไปถึงประชาชนบนพื้นที่ห่างไกลก็จะรู้สึกว่าอาชีพข้าราชการมันมีเกียรติกว่าและควรจะให้ค่ามากกว่าความไม่เท่าเทียมที่12นั่นคือความไม่เท่าเทียมของชายเป็นใหญ่ตัวละครที่เห็นชัดที่สุดนั่นคือปลัดเนาะที่เมื่อแต่งงานกับหมูแล้วเนี่ยโอเคแหละว่าเงินมันมาจากการขายทุเรียนนะแต่สุดท้ายแล้วส่วนทุเรียนเนี่ยมันเป็นของหมูเงินจากการขายทุเรียนเนี่ยมันเลยเป็นเงินของหมูแต่ว่าเมื่อแต่งงานกันแล้วเนี่ยหมูต้องเอาเงินที่ขายทุเรียนเนี่ยไปเป็นสินสอดและผู้ใหญ่บ้านก็ทำการเป่าประกาศว่าอันนี้คือเงินที่เขาหามาได้ร่วมกันทั้งที่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยคุณลองคิดดูว่าถ้ากลับกันถ้าสินสอดนี้เป็นของผู้ชายจริงๆเป็นเงินของผู้ชายจริงๆจะจำเป็นต้องบอกไหมว่าเฮ้ย นี่คือเงินที่หามาร่วมกันนะไม่เขาจะบอกเลยว่านี่คือเงินผู้ชายที่มาเป็นสินสอดให้ผู้หญิงในพิธีการแต่งงานแล้วเนี่ยนอกจากจะบอกว่าเงินนั้นเป็นของที่หามาร่วมกันแล้วหมูยังต้องกราบผัวด้วยนะเป็นฟีลแบบว่าวัฒนธรรมเนาะทั้งที่เงินนี่ก็เงินสวนทุเรียนกูใช่ไหมใช้เป็นอย่างที่2เนี่ยก็คือตัวละครเสกเองที่ไปหาเงินเนาะแล้วทิ้งภาระในบ้านทุกอย่างให้กับหมูทำมันทำให้หมูเนี่ยต้องตัดอนาคตตัวเองทิ้งไปและสุดท้ายแล้วหมูกลายเป็นตัวร้ายไหมที่แบบว่าเฮ้ยกูอยากได้กูอยากมีแต่ว่าในมุมของผู้ชายเป็นไงก็กูเป็นคนสร้างสวนนี้กูเป็นคนปลูกสวนนี้เองกับมือแต่เขาเป็นคนดูแลแม่มึงนะถ้าเขาไม่ดูแลแม่มึงแล้วมึงจะมีเวลาไหนมาปลูกสวนและการที่หมูตัวละครหญิงเนี่ยเป็นคนดูแลแม่เนี่ยมันมีความคล้ายคลึงกับตัวละครอื่นๆไหมที่ยึดถือเหตุผลของตัวเองว่าฉันก็มีสิทธิ์ของสวนนี่เหมือนกันไม่ว่าจะเป็นตัวทองคำเองที่บอกว่าเฮ้ยฉันก็ช่วยออกเงินนะไอ้นั่นลงแรงฉันออกเงินนะที่ควรจะเป็นของฉันแล้วหมูสามารถพูดได้ไหมว่าแต่ฉันช่วยดูแลแม่เธอนะเธอเลยมีเวลาไปดูแลสวนงั้นส่วนหนึ่งของสวนก็ต้องเป็นฉันด้วยหรือเปล่าคุณฟังแม้แต่ตอนเนี้ยคุณเห็นด้วยไหมว่าหมูควรจะมีสิทธิ์ในพื้นที่ตรงนี้ถ้าเกิดคุณไม่เห็นด้วยคุณลองไปชั่งใจดูว่าเฮ้ยทำไมการที่ผู้หญิงคนหนึ่งต้องแบกรับภาระของผู้ชายแทนเนี่ยเขาถึงไม่มีส่วนในพื้นที่ทำกินของผู้ชายเลยก็ต้องคิดตรงนี้เนาะว่าทำไมคุณถึงไม่เห็นด้วย
และฉันจะสู้ขาดใจ เพราะฉันไม่มีวันกลับไปอยู่ในนรกแบบเดิมแน่นอน
กูไม่ให้มึงเอาอะไรไปทั้งนั้นอะ
สังคมที่ชายเป็นใหญ่มันคือสังคมที่ทำร้ายผู้ชายเองด้วยเช่นกันยกตัวอย่างเช่นสินสอดหนึ่งคือ ทำไมคุณต้องจ่ายใช่ไหมหรือ2คือมึงต้องแบกหน้าว่าหาเงินผู้หญิงมาแล้วบอกว่านี่คือเงินกูถ้าเกิดคุณมียางอายซะหน่อยเนี่ยคุณก็ต้องแบกแล้วว่าคุณต้องพูดว่านี่มันคือเงินที่หามาร่วมกันแม้มันจะเป็นเงินของผู้หญิงก็ตามนะหรือสังคมชายเป็นใหญ่เนี่ยมันทำให้คุณต้องแบกรับภาระช้างเท้าหน้าเพราะอะไรคุณถึงต้องทำไม่มีเหตุผลเลยผู้หญิงก็ทำได้ใช่ไหมถ้าเราบอกผู้หญิงก็ทำได้แล้วทำไมคุณยังต้องเป็นคนทำและทำไมคุณถึงไม่สามารถสลับเป็นคนดูแลบ้านและผู้หญิงไปทำกินได้ล่ะเหตุผลคืออะไรความไม่เท่าเทียมที่13นะครับนั่นก็คือความไม่เท่าเทียมของโอกาสนะตัวละครที่เห็นภาพชัดเนี่ยคือตัวละครหมูที่เกิดมากำพร้านะไม่มีพ่อแม่นะไม่มีการศึกษาใช่ไหมชื่อยังสะกดผิดอยู่เลยแล้วก็ไม่มีทุนทรัพย์นะไม่มีที่เป็นของตัวเองไม่มีโอกาสอะไรเป็นของตัวเองเลยซึ่งหมูเนี่ยจะเป็นตัวละครที่ดูแว็บแรกเนี่ยจะเหมือนเป็นตัวร้ายนะแบบพยายามอยากจะได้อยากจะมีแต่แน่นอนว่าเมื่อคนเรามันจนตรอกจากการไม่มีโอกาสเนี่ยแน่นอนว่าเมื่อมีโอกาสเขาจะไขว่คว้ามันไว้ไม่ว่าจะใช้วิธีที่ดีหรือเลวก็ตาม
พวกมึงแหละสันดานโจรปล้นบ้านกู
กูไม่ให้มึงเอาอะไรไปทั้งนั้นน่ะ
ถ้ากูไม่ได้มึงก็ต้องไม่ได้อะไรเลย
แล้วมันก็จะมีอีกหลายๆ case study ที่คนเรามันทำเลวเพราะว่าเขาไม่มีโอกาสถ้าเขามีโอกาสเขาคงจะไม่ทำซึ่งมันก็จะมีข่าวที่บอกว่าคนบนดอยเนี่ยมักจะฆ่าตัวตายเยอะเพราะว่าการไม่มีโอกาสเหตุผลคือการอยู่บนดอยเนี่ยหลายๆคนก็อาจจะคิดว่าเฮ้ยมันก็ไม่ต้องใช้เงินถูกไหมเพราะว่าเราปลูกผักกินเองต่อให้ไม่มีเนื้อหมูแดกผักก็ไม่ตายมันก็ใช้ชีวิตวนลูปอยู่บนนั้นอ่ะแต่ถ้าเกิดคนเราอยากที่จะยกสถานะจากความยากจนเนี่ยมาเป็นชนชั้นกลางเนี่ยมันต้องส่งต่อ generation ถัดไปถูกไหมรุ่นเราขึ้นไปไม่ได้รุ่นลูกเราต้องได้ขึ้นไปแน่นอนว่าเมื่อตัวเองไม่มีเนี่ยก็อยากจะให้ลูกตัวเองมีมันเกิดอะไรมันเกิดการที่ต้องการจะส่งลูกเรียนแล้วถ้าการศึกษามันไม่ไปถึงตรงนั้นเนี่ยสิ่งที่คนบนดอยต้องทำคือต้องส่งลูกหลานเข้ามาเรียนตรงอื่นที่มีการศึกษามันทำให้สุดท้ายแล้วต่อให้ถ้าเขาแค่จะกินข้าวเนี่ยต่อให้ไม่ใช่เป็นอาหารที่ดีเขาก็สามารถกินได้แต่การศึกษามีค่าใช้จ่ายอยู่ดีต่อให้เขาจะมีชีวิตรอดได้ด้วยการไม่ต้องใช้เงินแต่ลูกหลานเขาก็ต้องมีการศึกษาสุดท้ายแล้วมันต้องใช้เงินอยู่ดีมันทำให้สุดท้ายแล้วเมื่อไม่สามารถมีเงินได้เมื่อไม่สามารถมีความสุขได้เมื่อไม่สามารถมีโอกาสได้ก็เกิดการฆ่าตัวตายกันบนดอยนะเพราะนั้นการที่เราจะแค่บอกกับคนเป็นรายบุคคลอย่างเดียวว่าเฮ้ยมึงทำเลวนะมึงไม่ควรทำเลวนะแบบนี้ไปเรื่อยอ่ะมันก็ไม่มีวันหมดเนาะเพราะแน่นอนว่าสิ่งที่เขาทำผิดเนี่ยมันผิดจริงไหมมันจริงแต่มันไม่แปลกเลยถ้าเขาจนตรอกขนาดนั้นเขาไม่มีโอกาสขนาดนั้นเขาจะเลือกที่จะทำผิดเพราะนั้นการกระจายความเจริญและโอกาสไปสู่นอกกรุงเทพเนี่ยมันถึงเป็นสิ่งที่จำเป็นต้องทำเนาะความไม่เท่าเทียมที่14คือความไม่เท่าเทียมของด้านกฎหมายโอเคแหละว่ามันเป็นหนังนะมันก็ไม่ได้แบบว่ามันต้องมีกฎหมายเข้ามาจับชัดเจนขนาดนั้นแต่ว่าในเรื่องเนี่ยจะเห็นว่าเฮ้ยแม่งมีคนตายเต็มไปหมดเลยแต่ว่าไม่มีการแบบมาพิสูจน์หลักฐานอะไรกันเลยว่าคนที่ตายจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะหรือแบบว่าการส่งต่อของพินัยกรรมเนี่ยมันสามารถส่งต่อกันได้ง่ายๆผ่านการแค่เขียนใส่เศษกระดาษแล้วก็เป็นการยกที่ให้กันได้แล้วอะไรเงี้ยมันกฎหมายที่รัดกุมเนี่ยมันไม่ได้เข้าไปถึงพื้นที่ห่างไกลไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพิสูจน์หลักฐานของการเสียชีวิตมันก็อาจจะแบบว่าเขียนจบไปได้ง่ายๆเลยว่าเป็นอุบัติเหตุใช่ไหมหรือแบบว่าการครอบครองสิทธิ์ต่างๆเนี่ยว่าเพื่อช่วยเหลือประชาชนแท้จริงแค่ไหนนอกจากแค่ เป็นด้าน paper ว่าเฮ้ยอันเนี้ยเป็นนายทุนแล้วมันมาซื้อที่ของพ่อไอเสกมันใช่ไหมแล้วไอเสกก็ต้องจ่ายหนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยไอ้หนี้ตรงนั้นเนี่ยมีใครเข้าไปดูไหมว่ามันแฟร์ต่อผู้เช่าแค่ไหนเนอะมันเป็นที่ของพ่อเขามาก่อนสัดส่วนของดอกเบี้ยเนี่ยมันสมเหตุสมผลไหมมันมีการให้จ่ายเกินขอบเขตไหมหรือชั่วโมงการทำงานของคนในพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยมีใครคอยดูแลไหมใช่ไหมหรือการเขียนพินัยกรรมต่างๆเนี่ยมันสามารถรัดกุมได้มากกว่านั้นไหมกฎหมายเข้าไปไม่ถึงนั่นเองนะ ความไม่เท่าเทียมที่15นั่นคือเป็นความไม่เท่าเทียมนอกหนังแหละคือการใช้ภาษาถ้าเราเข้าไปดูเนี่ยจะพบว่าพื้นที่อย่างแม่ฮ่องสอนเนี่ยที่เป็นภาคเหนือจัดๆเนี่ยแต่ตัวละครในเรื่องเนี่ย 99% พูดภาษากลางผู้กำกับเขาไม่ research เหรอเขาไม่รู้เหรอไม่จริงยังไงก็ต้องรู้อยู่แล้วแต่กำลังซื้อคนที่เข้าไปจ่ายตัวหนังมากที่สุดคือใครคือคนภาคกลางนี่แหละคือความไม่เท่าเทียมนอกหนังคนนอกภาคกลางเนี่ยมีโอกาสที่ได้ดูหนังน้อยกว่าหรือแม้แต่เนื้อเรื่องเนี่ยมันคือที่แม่ฮ่องสอนใช่ไหมไม่แน่ใจว่าเขาถ่ายทำที่แม่ฮ่องสอนไหมแต่เนื้อเรื่องมันอยู่ที่แม่ฮ่องสอนจังหวัดแม่ฮ่องสอนไม่มีโรงหนัง นึกออกไหมหนังที่เล่าเรื่องเกี่ยวกับแม่ฮ่องสอนคนแม่ฮ่องสอนไม่มีโอกาสได้ดูนี่แหละคือความไม่เท่าเทียมนะ เพราะนั้นมันคือความไม่เท่าเทียมของการใช้ภาษานะว่าความเจริญเนี่ยมันกระจุกอยู่แค่ที่ภาคกลางอย่างเดียวมันทำให้คนต่างจังหวัดเนี่ยต้องพยายามเรียนรู้ภาษากลางเหมือนที่คนไทยพยายามเรียนรู้ภาษาอังกฤษอันนั้นมันคือนอกประเทศเรามันใช้กันเยอะใช่ไหมมันเลยทำให้เราจำเป็นต้องขวนขวายแต่ในประเทศเราเดียวกันเองเนี่ยเราไม่สามารถใช้ภาษาถิ่นเราได้ขนาดนั้นถ้าความเจริญมันกระจุกอยู่แค่ภาคกลางมันทำให้คนต่างจังหวัดต้องเข้ามาภาคกลางมันทำให้จำเป็นต้องเรียนรู้ภาคกลางแต่ถ้าความเจริญมันกระจายไปสู่ทั่วประเทศเนี่ยคุณจะพูดภาษาไทยของโซนไหนเนี่ยถ้าแถวบ้านคุณมันมีงานให้ทำมันมีเงินให้จับจ่ายใช้สอยเนี่ยแน่นอนว่าคุณไม่จำเป็นต้องใช้ภาคกลางและภาษาหนังก็ไม่จำเป็นต้องใช้ภาษากลางก็ได้ถ้ามันเป็นนอร์มของสังคมว่าภาษาไหนก็สำคัญเท่าๆกันภาษาเหนือก็คงจะเป็นหนังทางเรื่องได้เช่นกันซึ่ง case study ที่เห็นแล้ว success เนี่ยก็จะเป็นของภาษาอีสานใช่ไหมที่จะเป็นพวกหนังตระกูลไทบ้านเดอะซีรีส์ใช่ไหมก็ไม่อยากให้ดูปลายทางนะว่าที่มัน success แล้วมากๆแล้วเนาะมันเป็นจุดบูมของ อีสาน culture ที่แบบโหยุคทุกวันนี้นะเพลงอีสานการพูดภาษาอีสานหรือว่าทำอาหารอีสานมันยิ่งใหญ่มากจนมัน mass มากพอเนาะแต่ว่ากว่าไทบ้านเดอะซีรีส์จะมาถึงทุกวันนี้ได้ภาคแรกๆล่ะทำกันมากี่ภาคแล้วกว่าที่จะได้แบบนี้แหละมันเจ็บตัวหรือมันต่อสู้กันมายากลำบากขนาดไหนกว่าภาษากลางล่ะมันก็เกิดขึ้นนึกออกไหมเชื่อมโยงไปสู่ความไม่เท่าเทียมเรื่องที่16นั่นคือความไม่เท่าเทียมของชีวิตจริงเรานี่แหละของการที่ได้เสพสื่อเนอะถ้าคุณเข้าใจความไม่เท่าเทียมของการได้เสพสื่อเนี่ยคุณจะไม่แปลกใจเลยที่ทำไมบางคนเขาถึงยังไม่รู้วะทำไมบางคนเขาถึงยังไม่เก็ตเรื่องนี้วะทำไมเขาถึงยังไม่ตาสว่างวะทำไมเขาถึงไม่มีชุดความคิดที่ทำให้ตัวเองเติบโตได้ดีกว่านี้วะทำไมเขาโง่จังวะเพราะว่านี่มันคือความไม่เท่าเทียมทางด้านการรับสื่อเนาะเรารู้ภาษากลางเราอยู่ในภาคกลางเนี่ยแน่นอนว่าโซเชียลมีเดียมันช่วยให้เราได้รู้มากขึ้นเรามีทุนทรัพย์มากพอเรามีโรงหนังใกล้บ้านเราได้ดูของดีๆมากมายมากกว่านะหรือแม้แต่พวกคุณทุกคนที่กำลังดูคลิปนี้อยู่เนี่ยนั่นแปลว่าอย่างน้อยคุณต้องมีอินเทอร์เน็ตใช้อย่างน้อยอินเทอร์เน็ตต้องไปถึงพื้นที่ที่อยู่คุณถ้าเกิดคุณใช้อินเทอร์เน็ตคาเฟ่ หรือถ้าคุณใช้อินเทอร์เน็ตของตัวเองอย่างน้อยคุณต้องมีตังค์จ่ายค่าเน็ตอย่างน้อยคุณต้องมีคอมหรือไม่ก็เป็นโน้ตบุ๊กหรือไม่ก็เป็นทีวีหรือไม่ก็เป็นโทรศัพท์ของตัวเองที่สามารถเชื่อมเน็ตได้ซึ่งเมื่อใดก็แล้วแต่ที่เราสามารถทำอะไรสักอย่างหนึ่งได้เนี่ยมันจะต้องมีคนที่ทำสิ่งนั้นไม่ได้เสมอและนี่คือ 16 ความไม่เท่าเทียมที่ผมเห็นในหนังเรื่องวิมานหนามนะมันอาจจะมีมากกว่านี้ก็ได้หรือบางอย่างผมอาจจะตีความเอาเองก็ได้สุดท้ายแล้วเนี่ยเวลาคนเราพูดถึงความเท่าเทียมเนี่ยมันไม่ได้สามารถสร้างได้แบบเป๊ะๆอยู่แล้วแต่มันสามารถช่วยกันผลักดันเพื่อให้ความเท่าเทียมเนี่ยมันใกล้กันมากกว่านี้ได้ความเท่าเทียมเนี่ยมันไม่ใช่เท่าเทียมกันเป๊ะแต่ความเท่าเทียมมันคือวลีที่เป็นธงใหญ่ที่ปักไว้เพื่อให้บอกว่าตรงนี้แม่งคือสวงสวรรค์นะแล้วความไม่เท่ากันตรงนี้มันสามารถเท่ากันมากกว่านี้ได้ไหมนั่นแหละคือความเท่าเทียมที่สังคมพยายามจะช่วยกันพาไปคุณลองมองผ่านไปนอกเลนส์ตัวเองและอย่าเพิ่งตีความว่าอะไรมันถูกอะไรมันผิดโดยทันทีลองทำความเข้าใจคนอื่นมี empathy มากขึ้นเข้าใจมุมมองของคนหลากหลายมากยิ่งขึ้นจะทำให้คุณใจดีและทำให้สังคมมันสามารถใกล้เคียงและเท่าเทียมกันได้มากกว่านี้เพราะว่าหลายๆครั้งบางสิ่งที่ไม่เท่าเทียมกันเนี่ยมันเกิดจากการเราไม่เข้าใจว่าเขาจะไม่เท่ากับเราได้ยังไงแต่ความเป็นจริงแล้วมันมีหลายๆแง่มุมที่ถ้าเราเข้าใจเขาเนี่ยเราจะเข้าใจว่าเฮ้ยมันไม่เท่ากันจริงว่ะและเมื่อเราใจดีมากพอเนี่ยเราจะหาแง่มุมที่สามารถเท่าเทียมกันได้มากกว่านี้ยังไงวันนี้ผมน็อต BAN GU ENG ก็ขอลาไปก่อนนะครับถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากคอมเมนต์มาหน่อยนะครับว่าเอ้ยอยากให้พี่พูดหนังเรื่องนี้บ้างจังหรืออยากให้พี่พูดถึงประเด็นนี้บ้างจังอะไรเงี้ยก็คอมเมนต์มาได้นะครับแล้วถ้าใครเห็นความไม่เท่าเทียมอื่นๆในหนังเนี่ยไปดูมาแล้วก็สามารถพิมพ์มาบอกได้นะครับใครยังไม่ดูก็รีบไปดูเลยนะหนังดีมากเลยนะฝากกดไลค์ Subscribe ให้ช่องบ้านกูเองด้วยนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้รู้ว่ามีคลิปใหม่ๆมาเมื่อไหร่นะครับมีสมัครสมาชิก50 บาทมี Super Thanks ใส่เงินมาได้เลยนะครับแล้วก็มี merchandise ของช่องบ้านกูเองหลากหลายเหล่านี้เลยฟริง ไปแล้วนะครับบ๊ายบาย